แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ จังหวัดแพร่จัดงานเที่ยวชุมชนยลวิถี อวดของดีเมืองลอง ตามโครงการพัฒนาการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ ภูมิปัญญาจังหวัดแพร่ เมื่อเย็นวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ที่วัดศรีดอนคำ ตำบลห้วยอ้อ อำเภอลอง จังหวัดแพร่นายสมหวัง พ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานเปิดงานเที่ยวชุมชนยลวิถี อวดของดีเมืองลอง ตามโครงการพัฒนาการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ ภูมิปัญญาจังหวัดแพร่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายโชติพงศ์ เปล่งวิทยา นายอำเภอลอง นายสมชาย จารุรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลห้วยอ้อ สิบเอกหญิงกรวรรณ สุมมาศ วัฒนธรรมจังหวัดแพร่ นายเอกชัย วงศ์วรกุล ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ นายกฤติเดช สันติวชิรกุล สสแพร่เขตสอง นายโกมล พนิชพันธ์ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอลอง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด อำเภอ ประชาชนชาวอำเภอลองมาร่วมงานจำนวนมาก ก่อนการเปิดงานทางอำเภอลองได้จัดชุดการแสดงฟ้อนกลองอืด ใช้ผู้แสดงจำนวน หนึ่งร้อย คน การแสดงบนเวทีอีกหนึ่งชุด จากนั้นนายโชติพงศ์ เปล่งวิทยา นายอำเภอลองได้กล่าวต้อนรับผู้มาร่วมงาน สิบเอกหญิงกรวรรณ สุมมาศ วัฒนธรรมจังหวัดแพร่กล่าวว่า การจัดงานครั้งนี้จัดแสดงนิทรรศการของดีเมืองลอง เก้า ตำบล นิทรรศการภูผาศิลป์ถิ่นล้านนา นิทรรศการผ้าแปดจังหวัดล้านนา การประกวดทางศิลปวัฒนธรรมกาดมั่ว และการแสดงมินิแสงสีเสียง เล่าขานตำนานเมืองลอง โดยการจัดงานดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ กรกฎาคมนี้ หลังจากที่นายสมหวัง พ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ได้กล่าวเปิดงานแล้ว ได้เดินทางไปยังจุดสะพานจำลองและลูกระเบิดสมัยสงครามโลกครั้งที่สองในวัดศรีดอนคำ เพื่อเคาะระฆังเป็นสัญญาณเปิดงาน โดยในวันพรุ่งนี้จะมีการแสดงแสงสีเสียง นอกจากนั้นในงานเป็นที่สะดุดตาเมื่อมีหุ่นหญิงสาวขนาดใหญ่สูง สาม เมตร แต่งกายด้วยชุดผ้าซิ่นตีนจกอำเภอลอง เป็นสาวสมัยเชียงชื่นของชาวอำเภอลองจำนวน หก ตัว คนที่มาเที่ยวงานต่างก็เข้ามาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ
ชื่อชุดการแสดงที่มีชื่อว่าเมืองลองดั่งกองคำวัฒนธรรมเลอสวง ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมและขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับ
ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านโชติพงศ์นะคะ เปล่งวิทยา
เจ้าอาวาสวัดศรีดอนคำครับ พระครูการจังหวัดแพร่ประธานในพิธี ท่านวัดวัฒนธรรมจังหวัดแพร่นะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอรอง ท่านผู้มีเกียรติที่ร่วมพิธีเปิดงาน สื่อมวลชนทุกแขนงนะครับ รวมถึงขอสวัสดีครับพี่น้องชาวอำเภอรองทุกท่านครับรองนะครับเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีเรื่องราวประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับอาทิเช่นตำนานพระธาตุแหลมลี่นะครับตำนานของวัดศรีดอนคำนะครับ อีกทั้งเมืองรองนะครับ ประกอบด้วย เก้า ตำบล ได้แก่ห้วยอ้อ มีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ มีตำนานเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิต ภูมิปัญญา อาหารพื้นเมือง และมีแหล่งเรียนรู้พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นที่ตอบสนองเทรนด์การท่องเที่ยวในปัจจุบันที่แสวงหาประโยชน์ ประสบการณ์ใหม่ๆ และได้รับความรู้จากการท่องเที่ยวในคราวเดียวกันนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา จังหวัดแพร่จึงต่อยอดความสำเร็จของการที่ได้รับรางวัล โดยจัดสรรงบประมาณ เป็นงบพัฒนาจังหวัดให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด เป็นผู้ดำเนินการการพัฒนาการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ ภูมิปัญญาจังหวัดแพร่ กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชุมชน วิถีเมืองลอง สิบสี่ ทศวรรษ ดำเนินการในพื้นที่ เก้า ตำบล ของอำเภอเมืองลอง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง สืบค้นข้อมูลวิถีเมืองลอง สอง พัฒนาทุนทางวัฒนธรรมของชุมชน และจัดทำเป็นเส้นทางท่องเที่ยววิถีชุมชน สาม จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีเมืองลอง สิบสี่ ทศวรรษ โดยดำเนินกิจกรรม สาม กิจกรรม ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา จำนวน ห้า หลักสูตร หลักสูตรละ เก้า ตำบล หลักสูตรอบรมได้แก่ การอบรมเรื่องผ้าตีนจก อัตลักษณ์เมืองลอง การอบรมเรื่องการเป็นเจ้าบ้านที่ดี และการใช้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ได้กล่าวเปิดงานเที่ยวชุมชนยลวิถี อวดของดีเมืองลอง ภายใต้โครงการพัฒนาการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ ภูมิปัญญาจังหวัดแพร่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเรียนเชิญค่ะ
พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นล้านนา ท่านรองผอรมนจังหวัดแพร่ท่านปลัด จังหวัดแพร่ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ ท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแพร่ ท่านนายอำเภอลอง ท่านนายอำเภอสูงเม่น ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ ท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอลอง กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารองค์กรปกครองเป็นพิธีเปิดงานเที่ยวชุมชน ยลวิถี อวดของดีเมืองลอง ภายใต้โครงการพัฒนาการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ภูมิปัญญาจังหวัดแพร่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชุมชนคุณธรรมวัดศรีดอนคำได้รับรางวัลหนึ่งในสิบสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยลวิถีระดับประเทศ ของกระทรวงวัฒนธรรม ได้เป็นที่ต้องการมากขึ้นขายได้มากขึ้นนั่นเองนะครับเป็นไปได้ก็ให้ครัวเรือนต่างๆเนี่ย ได้ขยายผลในการ จัดทำนะครับเขาก็จะมีงานไม่ต้องไปไกลถึงที่อื่นพัฒนาการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ภูมิปัญญาจังหวัดแพร่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ครับมีความสุขความเจริญทุกท่านครับ
ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ครับ
ค่ะและ
ท่านเลยนะครับ
ตำบลหัวทุ่งค่ะ ตำบลห้วยอ้อนะคะ ตำบลก็ยังจะจัดให้ทุกทุกท่านได้รับชมกันอยู่นะคะ ตลอดจนถึงทุกท่านสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ต่อจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของนิทรรศการของตำบลทั้งเก้าตำบลด้วยนะคะ
ตอนนี้กาดมั่วครัวลองของเราก็เป็นแคบหมูนะไม่ว่าจะเป็นข้าวเกรียบปากหม้อ
ไส้อั่วด้วย
ไส้อั่วด้วยนะฮะ
ตอนนี้เย็นแล้วนะ ต้องบอกว่าของจริงเลยนะคะเมื่อสักครู่ได้ยินเสียงระฆังกังวานมากเลยทีเดียวค่ะ ที่ได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระพันปีหลวงด้วยนะคะ
ครับผม
ในแต่ละจังหวัดเองนะคะก็จะนำเอาเอกลักษณ์การแต่งกายนะคะตลอดจนถึงเรื่องเล่าต่างๆนะคะของแต่ละจังหวัดมานำเสนอให้กับทุกท่านด้วยค่ะ
ครับผมตอนนี้นะครับยังมีหลายๆส่วนนะครับต้องขอเรียนเชิญทุก
วัดศรีจุ้ม วัดศรีสองเมือง พระธาตุเสด็จวัดเจดีย์ สาว พระแก้วดอนเต้า ลายละครไส้หมูผ้าอัตลักษณ์ลำปาง นั่นนะ ละครละครคือลำปางละครไส้หมูเนี่ยนะไส้หมูเนี่ยแล้วไส้อั่ว ไป
อายุเท่าไหร่ จะถามแล้ว นั่นดิ มันไม่ได้งานแบบ
ชนะเลิศ ของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมครับเป็นการประกาศให้รู้ว่าผ้าจกเมืองรอง เป็นที่หนึ่งไม่เป็นรองใครในประเทศนี้ นี่
แม่มา
ห้าบาท ผ้าถุงงามเจ๋ง คือนี่งามนะ
ประชาสัมพันธ์นะครับ ท่านเจ้าของรถทะเบียนถ้าได้ยินเสียงนะครับรบกวนเลื่อนรถโดยด่วนเลยนะครับ ขอบคุณครับ